เก่งกี้พาชมรอบคันในรถ Ford Everest Sport Package รุ่นนี้มาพร้อมกับระบบช่วยการขับขี่ขั้นสูงพร้อมกล้องรอบคัน และคันนี้ทำการใส่ชุดแต่ง Victor นั่นเอง กระจังหน้าสเกิร์ตด้านหน้า และด้านข้างตัวรถมีซุ้มล้อทำการเปลี่ยนล้อขนาด 20 นิ้วพร้อมยางโตโย AT 275 55 R 20 ด้านบนราวหลังคาแบบแนบสีดำมาจากโรงงาน ช่วงล่างเป็นหวัดลิก ซึ่งเป็นเอกลักษณ์สำหรับ Ford Everest สำหรับด้านท้ายไฟ LED Signature พร้อมอะคริลิกคาดท้าย และอีกหนึ่งชิ้นงานที่มาพร้อมกับชุดแต่ง Victor นั่นก็คือสเกิร์ตด้านท้ายพร้อมท่อคู่ทั้งซ้ายและขวา พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถทักหาเก่งกี้ได้เลยนะคะ ที่ Line แอดหรือจะโทรมาสอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือนก็ได้ และฝากกดติดตามที่ช่องนะคะ Channel Promotion Ford by เก่งกี้ด้วยนะคะ แล้วยังไงกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ